สวัสดีครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ครับเปิดราคางัวนะครับแม่ลูก หนา คอก นะครับ พอดีเพิ่นเอาลงมาลามกลางทงหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อนี่ครับเป็นวันพฤหัสที่สิบสามพฤษภาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับช่วง บ่ายโมงนะครับ เอาเดี๋ยวอยากชมบรรยากาศนำกันนะครับ โอ้ยแดดคักแห้งมื้อนี้นี่ครับ ฝนตกลงมาอีกจักหน่อยนี่ครับ เขียวกระจีดีนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เอาเพื่อมีตัวใดถือใจนะครับ งัวเลี้ยงงัวแม่ลูกครับ เดี๋ยวย่างไปชมงัวครับคุณพ่อเพิ่นครับ กลางแดดทั้งคนละนะครับ บุกเลย กลางแดดแดดเลยเฮามานี่ หลายโคมอยู่เพิ่นว่า มันสามโคมอยู่บ่เพิ่นว่า ปาดลูกเพิ่นนี่ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ล่ะบรรยากาศตรงไร่ตรงนาหญ้ากำลังเกิด ฝนตกห่วยไหมนี่ครับ หญ้ากำลังเกิด ราคายังบ่ฮู้ครับเด้อฮู้พร้อมๆกันเลยราคาเฮา นี่ครับลูกเพิ่น ปาดนี่ครับ แม่ลูก เอาสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาตัวนี้บ่พ่อโคมแรก ฮะ ขึ้นพอดีบ่ห่วยมานแต่ แม่ลูก ลูกโตเถิก ลูกตัวผู้ ลูกคือแม่โตงามมากแต่พ่อ นี่ครับแม่เพิ่น แม่ก็สูงประมาณเมตรสี่สิบห้าบวกนี่ครับแม่ โครงสร้างใหญ่ๆ แม่กำลังขึ้นพอดีบ่ครับนี่ กำลังนำเมือกออก
เขาก็เห็นเขาก็เห็นเมือง
พ่อก็เห็นน้ำเมือกออกพอดีนี่ครับตัวนี้เอามักตัวใดก็ใส่เอาเดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นก่อน แม่นี่ได้ลูกแค่ตัวครับพ่อ ลูกแรกลูกสองไปผสมเอาเองน้ำเมือกกำลังไหลออกเพิ่นว่า นี่ครับลำตัวแม่เพิ่น อ๋อก็เห็นพอดีต้องมาเบิ่งงัวนี่ครับ เต้านมโอ้นี่ครับน้ำเมือกเพิ่นกำลังไหลออกนี่ครับน้ำเมือกไหลออกเต็ม ก้นเลยนี่ครับ จะดื้ออีหลาจะดื้อนี่ครับ อันนี้แม่ลูก โอ้ย แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวโตลูกหนังดี
ลูกอัน โมโหว่าพ่ออะไรเนาะพ่อเนาะ
นี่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 
อ๋อตัวอ๋อมีใบอยู่
มีใบอยู่
อันนี้ลูกลูกพ่อนี่เลย
ลูกเพิ่น
นี่ครับเอาตัวนี้โคมแรก แม่ลูก ลูก ใจแอนเก้าเก้าเก้านี่ครับใจแอนตองเก้านี่ครับ ตัวสายมือครับลูกเพิ่น
แม่น
ตัวนี้ตัวสายมือนี่ครับ อันนี้ใบเกิดลูกเพิ่น ใบผสมลูกนะครับแม่เพิ่น ย่างเขาห่มพอดีเดี๋ยวย่างไปเบิ่งลูกเพิ่นก่อน นะครับ มานี่บักละมานี่ นี่ครับ เอาไปตีเอฟได้เลยนี่ครับตัวนี้นี่ครับลูก เบิ่งหน้าตาเนื้อหนังเพิ่น คักขนาดเลย ออกมาอาบแดดในที่บักละ นี่ครับหน้าตา ตัวนี้ตัวแรก นี่ครับหน้าตาโอ้ย <laughs> ย่างออกมาอาบแดดเบิ่งจักหน่อย
ไปอาบแดด ไปไปอาบแดดบ้าง
โซ่โตเบิ่ง
ไปไป
ปาดเนื้อหนังนี่ครับเบิ่งเอา เออนี่เนื้อหนัง ไปเพิ่งไปหาหมูบักละเพิ่งไป เชียงนี้บ่ แก้วยกละ <laughs> นี่บรรยากาศ
เบิ่งเบิ่ง
เอามันเป็นหนึ่งกับหมูมันเอา โคมแรกเปิดราคาไปเท่าไหร่พอ
ต้มแรก ว่าแปดสิบสาม
แปดสิบสามครับเด้อฟังบ่ผิดแม่ลูก ลูกตัวแรก
ต่อรองได้
ต่อรองได้บาดนี้แม่กำลังขึ้นอยู่มักพอใดเฮาก็ผสมเอาเอง ไปผสมได้อีกนะครับลูกเพิ่น บักเทิกก็รอน่ะไปพุ่นแล้ว ลูกชายก็เป็นของ ใจแอนนะครับ
เล่น
ใจแอนเก้าเก้าเก้าลูกชายเพิ่น แม่ลูกลูกแรกลูกสองไปผสมเอาเองกำลังขึ้นอยู่เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นก่อนนะครับกำลังขึ้น เอาย่างไปอาบแดดจักหน่อยก็อีหละ
ลองมา
<laughs> นี่ครับ โครงสร้างดีอยู่นี่ครับแม่กำลังขึ้นนี่ครับน้ำเมือก เปียกวัด เนี่ยสีสัน
ดีดี
สีดี นี่ครับ แม่กำลังขึ้นเลยเอาโคมแรกแปดสิบ
แปดสิบสาม
แปดสิบสามต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
นี่ครับต่อรองได้แปดสิบสามเอาไปโคมต่อไปเลยพอเอา นี่ครับโคมแรก
นี่
อันนี้อีกบักบักเทิกลูกเพื่อน
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผสมอยู่ในท้องเดี๋ยวนี้
อ๋อตัวนี้ในท้อง
เพิ่งเพิ่งได้สองเดือน
อืม อ๋อผสมแม่นี่ผสมแล้ว
เออนี่ตัวนี้ลูก
อ๋อ
ตัวนี้ลูกชายลูกตัวนี้
อ๋อตัวนี้เลย
เออตัวนี้ละ
ห่วยนี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกไส้ เค เอฟ สามหนึ่ง ไปพุ่นบักลาไปพุ่นนี่ครับ
หาแม่
ตัวยืนอยู่นี่นะครับเป็นลูกไส้ เค เอฟ สามหนึ่งเดี๋ยวยังไปเบิ่ง ทำกันเอาสาม ต้องดีนี่ครับ ตัวนี้ลูกไส้ เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบมีหลอดครบครับเด้อนี่ครับ ลูกไส้ เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้
กินนมกินข้าวมากินนม
ตัวเพิ่นยืนอยู่นี่ นี่ครับ ลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง โอ้รอดีแฮง นี่ครับอนาคตพอพันธุ์ นี่ครับลูกไส้ เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้ นี่ครับลูกชายเป็นหมอนี่ไปหาแม่แม่แม่เอื้อนห้องนี่พุ่นไปแม่ เนี่ยป๊าดเนื้อหนังเบิ่งเอานี่ครับคู่นี้นี่ครับ ตัวนี้ลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง ได้จักเดือนหน่อยแป๊บหนึงครับเด้อ นี่ครับ ใบหลอดครบ ประมาณจักเดือนเนาะพ่อนี่ เกือบปีบ่ หกเดือนเจ็ดเดือน พอดีเบิ่งบ่ถนัดเบิ่งบ่ชัดปานใด ลูกชายเป็นลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง ใหญ่แล้วยังไปดูดนมแม่อยู่ แม่ผสมได้สองเดือนกว่า ครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนี่ครับแม่เพิ่นในท้อง ลูกที่สองบ่พอในท้องหรือลูกที่สาม ลูกที่สองค่าท้องนี่ครับ
ที่สองค่าทอง
ใหญ่แล้วยังดูดนมแม่อยู่นี่ครับ <laughs> แม่ก็สูงเมตรห่วยเกือบเมตรห้าสิบเมตรสี่สิบห้าบวก นี่ครับลำโตเนื้อหนัง โคมนี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้เก้าเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าฟังบ่ผิดอีกแล้วนี่ครับแม่ลูก เก้าสิบห้าในท้องอีกตัวหนึ่ง ในท้องผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้ ลูกก็เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นี่ครับ เอานี่ละ ท่านได้เอาไปเลี้ยงก็เอาแม่ลูกเนี่ยไปเลี้ยง จังแน่นอนนี่ครับ
ลูกเลข
ลูกแรกอีกลูกสองค่าท้อง
สองค่าทอง
นี่ครับลูกสองค่าท้อง ซี วาย ได้สองเดือน ใหญ่นะยังมาดูดนมแม่อยู่นี่ครับหมอนี่หกเดือนล่ะ นี่ครับแม่กันในท้องก็สองเดือนนี่ครับถ่ายแม่เพิ่น พูดเสียงดูดนม <laughs> ลูกเถิกดูดนมเก่ง
ดูดนุ่มจริงครับ
ดูดนมเก่งก็เฮ็ดให้แม่สิผอมเล็กน้อยนี่ครับลำตัวถอยประมาณห้าเมตรนี่ครับ แข้งขาหน้าตาเพิ่นสวยสา สวยดี ครับ เอา บ่มีตำหนิหยังนะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิหยัง
นี่ครับประกันตำหนิส่งฟรี
ส่งส่งฟรีร้อยโล
ร้อยโลห่วยนี่ครับ
ร้อยโลส่งฟรี
ส่งฟรีร้อยโลนี่ครับ สุดยอดเลยนี่ครับส่งฟรีร้อยโล นี่ครับพ่วงหางยาวดี ลูกเถิกกินนมเก่งนี่ครับ ลูกสีใหญ่ซ้ำแม่แล้ว <laughs> นี่ครับเอา มือนี่เดี๋ยวอีกไปเบิ่งอีกหมองหนึงเนาะพ่อเนาะ พอดีเป็นงัวอยู่คนละหมองอีกโคมหนึ่งนี่ครับเอา ตัวนี้เหมาะคือกันโอ้ย
กินนม
ยังกินนมโซ่คักว่านี่หมอนี่
สีแดง
ลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง นี่ครับเนื้อหนังดีๆอนาคตพ่อพันธุ์เอานี่ครับไป เลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์ได้
ง่วงหูทั้งสองโคม
ครับเชื่องดี
เครื่องนี้
นี่ครับเอา เหมาะเลย
กินยาธรรมชาตินี่ละ
เอา กินหญ้าเก่งบ่ได้ขุนอิหยังนะพ่อเนาะเลี้ยงธรรมชาติ
ธรรมชาติ
บ้านๆเขาเลยนี่ครับ เอาเบื้องรอบทิศทาง หน้าตาดี นี่ละแม่ใหญ่ๆลูกก็หนาๆเอา
โอ้ จะได้แยกเลยตัวนี้จะได้แยกแยกออกเลยตัวนี้
กินนมเก่งครับ พูดเบิ่งเอาครับกินนม ล้นปากล้นคอนมเพิ่นก็ได้ เอาประมาณนี้ครับโคมนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกโคมหนึ่งต่อ เอาไปครับ เอานี่ครับเบิ้งโคมแม่ลูกอีก โคมหนึงนี่ครับมื้อนี้มีสามโคม แม่ลูกทั้งสามโคมเลยนี่ครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ้งงัวนำกันนี่ครับ โอ้ แดดอ่อนลงจักหน่อยนี่ครับเดี๋ยวไปเบิ้งนำกัน แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวนี้ อ๋อวันแม่ลูกตัวนี้มื้อนี้นี่ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้อีก <laughs> นี่ครับนี่แม่เพื่อนแม่โค้งสางใหญ่ๆนี่ครับตัวนี้ อันนี้ลูกโตเถิก ลูก เอส เค บ่พ่อ เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเด้อนี่ครับ อืม
นี่ไว้ ไปผสมสมวันที่ยี่สิบเก้าเมษายน
ตัวนี้อัน ตัวลูกไส้เป็นลูกไส้ เอส เค บ่ครับพ่อ S เอส เค ห้าสองศูนย์แล้วก็ในท้องผสมเอ่อ กระทิงแดงนะครับอ๋อนี่ครับกระทิงแดง เอส เค ห้าสามห้า นี่ครับ ยี่สิบเก้าเมษายนวันที่ผสม นี่ครับเบอร์โทร เอาใบหลอดครบตัวนี้
ไปรอครบ
ยี่สิบเก้าเมษา
ยี่สิบเก้าเมษายนเขาก็ได้จักมือ
อ๋อเพิ่งผสมไป
เป็นผสม
นี่ครับแม่ลูกเปิดราคาไปเท่าไหร่พอคมนี่ เก้าสิบพอดีลูกตัวที่ใดครับตัวนี้ ลูกที่สองครับตัวนี้โอเคใบได้แล้วนี่ครับ
สองในท้อง
สองค่าทองบ่พ่อ หรือสามในท้อง ในท้องเป็นตัวสามนี่ครับ ม่านตัวสามนี่ครับ แม่ลูก ในท้องอีก นี่ครับแม่ลูกเปิดราคาไปเก้าสิบพอดี นี่ครับต่อรองได้ลูกตัวเถิก นี่ครับแม่ก็สูงประมาณเมตรสูสีเกือบเมตรห้าสิบอยู่เมตรสี่สิบห้าบวก นี่ครับ <laughs> หน้าตาแม่เพิ่นเนาะแป๊บนึงเด้อ ยิ้มไว้ยิ้มไว้ อ๋อนี่ครับ อันนี้ลูกเถิกลูกชายเพิ่น ลูกชายประมาณจะเดือนพ่อ สามเดือนกว่าๆอืม ลูกชายสามเดือนแม่ก็ทับเรียบร้อยแล้วนี่ครับ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนี่ครับ
เออเอาเอาทางงามๆนะ
<laughs> เหี่ยวออกอีกแล้ว นี่ครับ ย่างมาทำแบบนี้ละ นี่ครับช่วงท้ายกกหางช่วงท้ายเพิ่น พ่วงหางดีเต่านมซีโมมีตำหนิหยังนะพ่อเนาะ นี่ครับไม่มีตำหนิอะไรนี่ครับ ลูกไส้ก็รอดีครับสีสันเนื้อหนังหนาๆนี่ครับ ลูกไส้เพิ่นนี่ครับ แม่ลูกนี่ครับอีกโคมหนึ่งนี่ครับ เอาท่านใดสนใจก็ยังโทรสอบถามต่อรองกับคุณพ่อคนไหนโดยตรง อยู่นี่บ้านอันบ้านยังเนาะพ่ออยู่นี่ บ้านน้องกินเพน นี่ครับ บ้านน้องกินเพน อันโคมนี่พ่อชื่อเบอร์โทรได้บ่ครับ ฝากไว้นะครับพ่อ
ตัวผางของเทศอัน แปดหกแปดเจ็ดสอง
สู้
สามหนึ่งสามเก้า
อีกครั้งหนึ่งนะครับพ่อ เบอร์โทร
ศูนย์แปดหก
ครับ
แปดเจ็ดสองสามหนึ่งสามเก้า
ครับ
พอผางน้องกินเพี้ยน
ครับพ่อนี่ครับ แม่ลูกต่อรองได้
ต่อรองได้
นี่ครับเอารถขนส่งก็มีพร้อมเหมือนเดิม
เมียนเดือ
เหมือนเดิมนี่ครับ
แต่ยาไก่หลาย
<laughs> เอานะครับจังโทรสอบถามต่อรองคุณพ่อคนใดโดยตรงนี่ครับ แม่ลูกนี่ครับเอาต่อรองได้นะครับแม่กับผสมเรียบร้อยแล้ว เอาสำหรับท่านที่ตามหางัวไปเลี้ยงนี่ครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ครับ เอามือนี้สามโคมรวมเม็ดเลย สามโคม นี่ครับเหมาะแต่ลูกเถิกเหมาะเลย <laughs> ไพ่มักตัวเถิกนี่เหมาะเลยขนาดเลยนี่ครับตัวนี้ก็ผสมแล้วเอาสวัสดีครับขอบคุณครับ